ต้มสี่นาทีแล้วไปผัดต่อนะ
คุณซื้อในสวอลวก็ไม่ได้ราคานี้ค่ะเพราะฉะนั้นซื้อที่นี่เลยดีกว่าเนาะพ่อเนาะเนาะแม่เนาะ
อืม
ใช่ค่ะถูกต้อง
สวอลว
นี่เอาผสมกันอยู่ เอาเผ็ดกับ spicy carbo ผสมกันอร่อยไหม
นี่เด็กน้อยต้องชอบนะสูตรเนี้ย
ใส่ชีสใส่ผักโขมเข้าไปเนาะ
ผักขมอบชีสแล้วก็มีไข่กุ้งอ่ะ
สี่เพียง
อร่อยจังเลยค่ะ อันนี้ spicy carbo เหรอคะ อร่อยกว่าตัวพี่เป๊กอันนี้อร่อยมาก
ฮะ
อันนี้อร่อยมากแบบ แบบเฮ้ยแบบเฮ้ย
สั่งผสมได้นะคะ มีตะกร้ารวมนะคะ
แปดแปดแปดซองไหนเนี่ยแปดซองผสมได้เนี่ย
สองเก้าเก้า
สองเก้าเก้าค่ะ
อืม
ยกลังจะมากกว่า
คุณต้องช่วยอย่างนี้
ยกลังจะน่าจะคุ้มกว่าเพราะว่ามันเป็นโปรของพี่เป๊กนะคะ เจ็ดสิบเอ็ดเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า
เสียงเพลงกลบเสียงพูดค่ะ
อ่า
เขาบอกเสียงเพลงดังมากหรือว่าไม่อยู่ตรง
ดีดีเลย
เออมาอยู่ตรงเพลงป่ะ
ตรงเพลงป่ะ
เร็ว เท่าไหร่นะเนี่ย
เพลงดังไปค่ะ
สองเก้าเก้า
สองเก้าเก้าแปดซองจ้า
จีเพลงนิดนึง
เนี่ยซื้อตุนเอาไว้ช่วงเทศกาลน่ะเดี๋ยวเทศกาลแล้วเขาจะหยุดเขาจะไม่ส่งอ่ะ เพราะเขาหยุดใช่ไหมล่ะ
อืม
อืมอร่อย
อืม
ได้ยินเสียงโคก
กินไม่ต้องคุยกันเลยอ่ะเพื่อนเพราะมันอร่อยมาก
กินโชว์อย่างเดียวเลย
สินค้าในโครงข่ายเรานะคะราคาดีมากช่วงนี้เพราะเป็นช่วงเทศกาลสิ้นปี อยากให้รวบไป
นี่ลองนี้ไม่อร่อย
จะผสมสีแดงเผ็ดน้อยบวกหนึ่งสีดำเผ็ดมากค่ะแล้วก็สีชมพู spicy carbo เผ็ดน้อยสุด
นะขโมยนี้เดี๋ยวให้เขาดูหน่อย
อันนี้ spicy carbo ใช่ไหมคะ ที่พี่กินแซ่บมากใช่เจี๊ยบอร่อยมาก
กินผสมกันอร่อยอ่ะ
อันนี้มีใส่ของอบชีสกับไข่กุ้งไปด้วยนะครับ นะ มันจะครีมมี่มากเลยแต่อย่าคาโบนี่อย่าไปผัดต่อนะ ต้มขึ้นมาแล้วห้านาทีแล้วก็เอา น้ำร้อนมาใส่สองสาม ช้อนอืม นี่คาโบใช่ไหม
อืม อืม
ผสมกันอร่อยนะ
อืม
เพื่อน
อิสลามทานได้ค่ะ มีฮาลาลค่ะ
เวคู่
บวกหนึ่งเผ็ดสุดค่ะสีดำ
แห้งไหม
ขอบคุณค่ะ
จัดเรียบร้อยแล้วเห็นพ่ออวดกินกินอวด
เพื่อเอาเข้าไป
ค่ะ
อืม อืม
เพื่อนอยากให้เพื่อนมากินพร้อมกันเลยอ่ะ ตอนนี้พ่อเป็นดาราหนุ่มดังใหญ่แล้วในแอปฟ้ามีแต่คลิปพ่อ
แล้วฟ้าอ๋อ คือเอาอิ่มเลยใช่ไหมเราเอาอิ่มเลยนะ
ต้องเอาอิ่มเลยพ่อเพราะว่าเดี๋ยว
ไม่มีแบรนด์อาหารใช่ไหม
แล้วมีอาหารไหมวันนี้
ไม่มีแล้วมีแต่จักรยานคนแก่ ตอบป่ะ
ไม่เหมาะกับเรา
ได้วันนี้มีจักรยานสำหรับผู้สูงอายุแม่
เหมาะกับเรา
บอกกันแล้วไม่เอาละ
เอาจักรยานเข้ามาเลยไหม
เฮ้ย
กินเสร็จแล้วได้ปั่นจักรยาน
สีดำเผ็ดมาก
ตดแตกไหม
ไม่มากครับ
เอาป่ะ
ถ้าสำหรับคนกินเผ็ดก็ ไม่มากแต่ว่าคนกินไม่เผ็ดก็ซื้อสีแดงกับคาโบไปนะ
เผ็ดสุดคือบวกหนึ่งค่ะ
แต่ถ้าคนกินเผ็ดนี่ต้องซื้อสีดำ
คุณพลอย
อืม
คุณพลอยซื้อ spicy carbo ไปด้วยนะอร่อยมาก
ครัวซองชมพูอร่อยมากขอบคุณค่ะ
อืม
สีดำเผ็ดสุดค่ะบวกหนึ่ง
กดตะกร้ากันได้เลยค่ะ ตอนนี้มีทุกอย่างมีกาแฟมีปุ๋ย มีบะหมี่
อิ่มเลยที่หาย
นะคะมีลูกชิ้นด้วย
พี่แอนไปแข่งรถค่ะขับออกประเทศลาวไปแล้วค่ะ
นี่
ขับวันเวค่ะไม่มีวกกลับ พี่แอนไปแข่งที่เชียงใหม่
อืม
ผสมกันเป็นไง
อร่อยมากเลยอ่ะ
เนี่ย
อืม
ผสมกันได้เหรอจริงเหรอ
ผสมกันอร่อย
อืม
อืม
พี่ spicy carbo พี่ทำยังไงให้มันได้อย่างนี้เนาะ มันไม่เลี่ยนเนาะกว่าจะได้ฮะ
ไม่ได้ครับต้องต้ม มันเป็นเส้นอบนะไม่ใช่เส้นทอด
spicy carbo กับเผ็ดหนึ่งอร่อยมากน้องเจี๊ยบบอกเขารวมกัน
สั่งซื้อแล้วขอบคุณค่ะ
ที่สุดค่ะ วันนี้จะด่ากันไหมครับคุณ คุณ ดิฉันขอโทษที่ไปอ่านของคุณเลยอ่ะจริงๆไม่น่าอ่านเลยอ่ะ
ทำไมเนาะ
พิมพ์มาได้ไงอ่ะ
อืม
เขารอพ่อนะรอพ่อ
ใช่ใช่ใช่แต่วันนี้จะด่ากันไหมครับเนี่ยคือ
วันนี้มีกี่แบรนด์ สิบสองตา
สั่งแล้วค่ะคุณออนขอบคุณค่ะขอให้คุณออนได้กินอร่อยแบบพวกเรานะ
หมดเลยนะ
อร่อยมาก
เออ
อร่อย
กินแบบเอาอิ่มเลยนะเนี่ย
พี่ถ้าอย่างเงี้ยแล้วโอตาเตะหน่อยได้ไหมเชลได้ไหม
ได้เลย
เนาะอย่างแรงเลยอ่ะ
ไม่ได้กินในนี้เหรอเนี่ย
สองเก้าเก้ามีแปดห่อค่ะ
ครูไอซ์ มีโปรบะหมี่ไหมคะมีค่ะอยู่ในตะกร้าเลยค่ะ
แปดห่อสองเก้าเก้าจ้า
ทำเองจะอร่อยเหมือนพ่อทำไหมอร่อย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 
อืมแต่ว่ามีแต่บอกคนบอกว่า ก็ต้องทำตามสูตรที่บอกนะ
ขอขยับมาใกล้ๆหน่อยได้ไหมคะ
หนูขอขยะถังขยะ
เดี๋ยวมาแก้วอีกทีแล้วก็ไปแล้ว อ่ะ
อ่ะแล้วพอยังมันยังไม่จบเลยอ่ะมันยังได้อยู่อ่ะ โอเคค่ะ
อ่า
นี่กับเบคอนนะ
พี่เมื่อวานพี่เอาบะหมี่มาเฟียไปคลุกกับซอสปลาเค็มด้วยใช่ไหม
ข้าว
จริงเหรอ
เห็นพ่อน่ากินมากค่ะมี
เหรอ
อีซอสปลาเค็มอ่ะ
เพราะเราชอบกินนะปลาเค็ม
ใช่ นี่กินไหม อร่อย
กิน
อือหือ ไม่ชัดนะ
เป็นเงียบเลยอ่ะ
อืม
ม่วง
ที่สุด
อร่อย
ถ้ายังไม่อยากจะอักอักมากแปดซองคุณต้องกดที่เป็นแบบคละรสจริงๆอร่อยมากไปถึงแล้วแบบอร่อยดึงดึงตาออกมาหลุดออกมาจากเบ้าอ่ะ
หนึ่งซองประมาณกี่กรัมนะคะ ประมาณร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบเจ็ดกรัมครับซองหนึ่ง
นี่พอจำได้ อร่อย
อิ่มอ่ะพอดี
พร้อมทำงาน
ลงแก้วเท่าไหร่เนี่ย โบเท่าไหร่
แก้วมีโปรยังจ้าน้องๆมีเอาอีกไหม
เอาเลย เอาเลย
มี
แก้วที่พี่เป๊กใช้นะคะเหลือห้าร้อยห้าสิบห้าบาทนะคะ
ห้าร้อยห้าแต่ตอนนี้เหลือสีนี้นะ
คุณคุณคุยงานกี่งานคะ
เหลือสีเทาสีขาวค่ะ
โอ้สีขาวไม่เอามาโชว์หน่อยวะเฮ้ย
กินกินเสร็จเราตามด้วยพี่เบอร์ได้นะพี่เบอร์เรามีตะกร้าปะ พี่เบอร์เรามีตะกร้าปะปอกแป๊กพี่เบอร์มีตะกร้าปะ สี่ร้อยเก้าสิบนะจ๊ะกินแป้งเข้าไปเอาออกด้วยพี่เบอร์ ตอนกินเรากินแบบไม่บรรยาบรรยัง เพราะมันอร่อย
อร่อย
ได้ พี่เบอร์นะจ๊ะเนี่ย สองถุงสี่ร้อยเก้าสิบนะคะ ใช่พี่เบอร์ขายดีที่สุด
ตลอดกาล
ตอนนี้กดแก้วใบใหญ่ได้นะคะลายแบบ colorful มากเลยนะคะมีทั้งหมดสี่ลายตอนนี้มีโปรนะคะ
เดซี่
เจ็ดเก้าเก้าตอนนี้เหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าจากแปดเก้าเก้า
ใบนี้เหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่เบส
อ่ะเดินหน่อยดิเมื่อย
สาวชอบตัวนี้ตัวนี้ขายดีสาวชอบนะคะ
อ่ะ ไอ้มันนั่นน่ะ นั่นน่ะสองตัวนั้นแหละ
ทำบะหมี่น้ำได้ไหมคะไม่มันไม่ใช่น้ำค่ะคุณจิว
สวยทุกสีค่ะ
แห้งค่ะ
สีแบบ
แห้งค่ะ
สวยมากๆนะคะสีตรงปกแน่นอน ลายน่ารักมากสีขาวน่ารักอุ้ยนี่อันนี้คือลายเซ็นพี่เป็นเหรอ
ฮะ
ใช่ไหมลายเซ็น ลายเซ็นใคร
ไม่ใช่
ลายเซ็นใคร นี่ไงก็
อ้าวแล้วก็โทรกันเข้ามาอย่างนี้เลยเนาะ
ถึงได้เซ็นไข่ นี่ไม่ใช่เซ็นพี่ อ๋อบอยพี่
อ้าวพี่บอย
ขอไปของแม่ค้า
ฮะ เจ๊แดงมาด้วยเหรอ อ๋อ เอ้ยอันนี้เราเราพูดได้ป่ะเนี่ย
ไม่ได้ถ้าไม่มีตะกร้า
เดี๋ยวต้องเอาออกตอนเราออกเดี๋ยวเราไปมึงเอาวางไว้นี่ตอนเราออกหมดก่อนเข้าลูกค้า
แล้วเข้ากันแดดเลยไหม
มีที่เหลือเก็บ
กันแดดไหมเข้ากันแดด
ไม่เดี๋ยวพี่จะแค่เดี๋ยวพี่พูดให้ไงวางไว้นี้อันนี้อะไร
พี่เบอร์ flash sale นะทุกคนพี่เบอร์สองถุงสี่ร้อยเก้าสิบนะคะ
ไลโปกำลังจะมาอีกสิบวินาที
อีกสิบวินาทีนะคะพี่เบอร์กำลังจะมาเดี๋ยวจะ จัดพี่เบอร์ให้ทั้งหมดนี้มีเวลาสามนาทีนะทุกคนเดี๋ยวจะเข้ากันแดดแล้ว
ไม่เพียว ไอ้เจ๊แดงมาเฟียนี่เราเอามาให้พวกทีมทีมงานนะ ต้องต้องต้องแยก
สี่ห่อไม่มีอาจารย์มีแปดห่อตอนนี้มีพี่เบอร์นะเป็น flash sale นะคะสามนาทีนี้นะคะสองถุง สี่ร้อยเก้าสิบตะกร้าสี่คืออะไรเอ่ย
ตะกร้าสี่เป็นไลโปจ้า
ไลโปเป็นวิซีกับนมผึ้งค่ะเขามาคู่กันแบบนี้ช่วยเรื่องเสริมสร้างภูมิและช่วยเรื่องผิว
เออ
ไลโปไลโปหมดถุง ไลโปมาพร้อมกับนมผึ้งนะจ๊ะ ทำยังไงให้ได้แก้วกดตะกร้าค่ะ
กดตะกร้าเลยจ้า
ตะกร้าได้เลยมีหลายแบบหลายสีค่ะ
ใช่ค่ะ มีอะไรเอ่อใครอยากได้ลายเซ็นพี่เป๊กบอกได้เลยนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
วันนี้มีสิบสองแบรนด์ค่ะ อีกสามนาทีนะมีเวลาในการกดตะกร้าพี่เบอร์แล้วก็ทุกๆตัวนะคะเดี๋ยวเราจะ เข้ากันแดดแล้วค่ะ
เจ๊แดงนี่เดี๋ยวมาตอนที่ไม่มี ไม่มีตะกร้า พี อาร์ เฉย ก็เดี๋ยวตอนก่อนเขาลูกค้าเอามาตั้ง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 ฮะ
ใช่ค่ะบะหมี่แบบแห้งหมดเลยต้มประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะคะแล้วก็ใส่เครื่องปรุง วันนี้อาจจะไม่ได้ดึกมากเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเอาตะกร้าออก
ก็เดี๋ยวตอน ออกตะกร้าออกก่อนที่เขาลูกค้าไงก่อนจะเอาพวกนี้ออก
เดี๋ยวค่อย สามนาทีนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าสินค้าและ
เอาถ้างั้นตอนนี้เรามีอะไรบ้างแก้วบะหมี่กาแฟ
ค่ะ
ไลโปวิซีนะคะมีเอโกร มีอะไรอีก
พี่เบอร์
พี่เบอร์พี่เบอร์
ค่ะแล้วก็มีเสื้อนะคะที่พี่เป๊กใส่อยู่ค่ะ
เออมีเสื้อ เสื้อดิสนีย์นะคะแล้วก็เสื้อไฮค่ะ
ไอ้เรา
สองร้อยเก้าสิบกับสามร้อยเก้าสิบนะจ๊ะ
บีบีอ่ะ
กดตะกร้าได้เลยจ้ะ
เนี่ยเดี๋ยวจะเข้า บี บี แล้ว
ของบีบีมีเวลาอยู่แล้วนี่ใช่ป่ะ
มีสิบห้านาทีค่ะหมายถึงว่าไอ้หมายถึงอะไรคะเป๊ก
เออ มีของกี้มีหลายตัวเลยมีที่ออกกำลังกายมี
บีบี
บี บี เดี๋ยวรีบเข้า บี บี
อ๋อใช่ค่ะ ที่เรา
อันในขณะที่กดไปเดี๋ยวอธิบาย กันแดด
แป๊บกันแดด
กันแดดกับคัพเค้กนะคะเป็น body lotion เดี๋ยวไปข้างหน้า
เรียกว่าอะไรครับเค้กเหรอ
นี่ไง vanilla cupcake body cream
ครึ่งโลเหรอ ครึ่งโล
อันนี้เกินไหม มานั่งข้างหน้าเลย จะลองกันแดด อืมใช่
ถ้างั้นเอาเอานี้
ทุกคน
ลบไป
นี่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเอาเจ๊แดงมาตั้ง
มายัง กันแดด บี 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 Care ค่ะ
แต่ผมพูดเราเอาเอาไว้แถวนี้ก่อน
กันแดด บี บี Care ตัวนี้ทำมาเป็นสิบปีแล้วนะทุกคนตัวนี้คือต้องบอกว่ากันน้ำกันเหงื่อกันแดดได้ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นเนื้อใยไหม ตัวนี้นะ หลอดใหญ่เลยค่ะ ราคาเท่าไหร่เอ่ย
ของคุณกี้แล้วเหรอคะ
เดี๋ยวดูราคากันนะ ปกติห้าร้อยห้าสิบวันนี้อยู่ที่ flash sale นะเราจะ flash sale ทุกคนที่ดูเนื้อ
ไป
เนื้อดีมากทุกคน เนี่ยให้ดู
เรียกคุณจะได้คนมา standby คน
before after ใช่ tone up ผิวด้วยนะคะและสามารถที่จะเติมระหว่างวันได้เพราะว่ามันจะไม่มีความมันแล้วก็ไม่เป็นคราบเลย
เข้าใจเปล่า
นี่นะ
ขอขอใช้หน่อยสิแม่
นี่ค่ะ กันน้ำดีงามเวลาที่แบบเล่นสงกรานต์นะทุกคนหรือว่ายน้ำไปทะเลนะคะไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่ามันจะช่วยกันได้ดีมากและกันแดดดีมากตัวนี้คือใครใช้ใครก็ติดอะ
ไปภูเขาได้ไหมคะ
ได้สิคะ
เนาะ
ได้สิคะตะกร้ามายังเอ่ย
ตอนที่ ยิ่งไปภูเขาอะตัวเราอยู่ใกล้กับกับพระอาทิตย์อะอันนี้เราก็จะช่วยสะท้อนจะไม่มีเฮ้ย
มาแล้วจ้า
กดเท่าไหร่เอ่ยอยู่ที่เท่าไหร่
ไม่วอก
ตอนนี้จาก ห้าร้อยห้าสิบ เหลือ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท
หาห้าร้อยห้าสิบเหลือสามร้อยเจ็ดสิบเก้า
มี เอาอีก
สามเจ็ดเก้าอ่ะเอาอีกใช่ไหม
เนี่ยถ้าเราอยู่กับไฟอย่างนี้เราเติมได้เลยใช่ไหมหม่ามี
อะไรนะ
ถ้าเราอยู่กับไฟแสงไฟอย่างนี้ถ้าเราอยากจะเติม
ใช่ เติมได้เลยอันนี้คืออะไร
เจ๊แดงสวัสดีค่ะเจ๊แดงทำอะไรคะกำลังจะทากันแดดเลยค่ะเจ๊แดง
ปิดเลยเหรอ เอาขึ้นเลยเหรอ
เจ๊แดงตำนานแห่งความอร่อย นี่คุณกี้คะดิฉันกำลังจะ ทากันแดดของคุณนะคะคุณปุกกี
นี่นะคะ
้ ทาได้เลยเนาะ
ใช่
มีอันนี้คืออันเดียวกับที่มีเคยให้อ้นปะ
ใช่
อันเดียวกัน
อ๋อมันคนละอัน มันจะมีตัวเนี้ยของ บี บี Care อันนั้นชูโอที่มันจะเป็นเหมือน
ค่ะ
tone up อันนี้แต่อันเนี้ยก็
เออเออที่มันเหมือนกับ
คนเป็นนั่งนะ
คือมันจะไม่
จะได้บังจะได้
อุ๊ยพ่อป่ะ เขาบอกว่าไปข้างหน้าสิเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊แดงเขามา
หรือจะบังสินค้าหรือเปล่า
พ่อเขาดูแลตลอดในเรื่องของ production มา
นี่นะคะคุมมันกันเหงื่อได้ดีมากราคาอยู่เท่าไหร่